เราก็ท้องขันมาทำงานน่ะ
ไปทำงานอยู่แช่น่ะ
มันพ้อง
โอ้
ได้
ทำมา
เออ
ว่า
สมมติจะบ่เห็นมึงกลัวอีจอยมันไปซ้าย
อาซื้ออีจอยมาพี่น้อง
เออนั่นแหละจ้ะว่า
ไปเกี่ยวขาวหักกันแล้ว
อาจจะส่วนจอย
ว่าเสร็จมา
หนังติ๊กที่เล่นหนังแข็ง
ที่จริงแล้วเขาถือส่วนมาแล้วพี่น้องเพราะว่าจะ
เอาพวกอย่างพวกมึงตายเฮ้ย
อย่าเห็นไปเต้นน้ำเพราะว่าอ้ายเพื่อน
ว่า
เมื่อใดอีกคุณนาวเต้นนี่
ขาวเสร็จแล้วมันคือไป
โอ้ยไปจนสิตายเกี่ยวเขาหน้ากูก็เป็นอาทิตย์
อีพอให้อะไรดีพี่น้อง
เอาเร็วไป
เที่ยวลุกเที่ยวนั่งอะไรพอหักย่างได้โฮมได้ อย่าเลือด
มึงมาแต่ไซก่อนอีเพื่อน
โอ้ ไปตกรถ
โอ้ยแม่คอย
ตกโหลด
ต้องก้มต้องกราบนี่เราก็ก่อนเนาะ
ตามเลยตกรถเหยียบแข็งนี่นี่
มึงมาแต่ไซนี่นะมึงย่างมาแต่ไซ
เอาอันนี้เล่นอย่างกันอยู่เนี่ย
ย่างนี่เตรียมย่าง
ต้องมาตั้งเกี่ยวขาว
แล้วนี่แหละ
มันแต่งหนังมันจะสวยขึ้นมาโยม
ย่างกันอยู่นี่ไปหอดที่หอดหอดน้องคาไปแล้ว
อันนี้หน้าสดมันพี่น้องซูมไกลๆโอ้ย
แม่ประพันธ์ยังละแม่
แล้วนั่งข้างหน้าคนขับเด้ลุยครับนั่งข้าง
แม่ อยู่ดีๆในถ่ายขีดอยู่อย่างที่เขียว
โอ้ยแล้วเล็กลวดปัก
รถเหยียบหัวเข้าแล้วอีก
ให้มันแทงโดนแม่
ตาหอดเนาะ
แต่ว่า เออ ไปหาหมอแล้วกับมาย่าง
มาแต่เบิ่งเขาเกี่ยวข่าวคุณแม่คอยก็มีเกี่ยว
โอ้ยแม่ไปหมอ
แม่ ลูกว่าลูกชีอันลื้อบางสูตรนี่แม่ต้องไปลื้อใส่ลูกแต่เด้อ
ไปที่ที่หอดน้องคาท้องเทือนนี่แหละกูไปหามันบ่หอดเทือน
สูตรนั้นหลายหลายแม่ซองอันซองธงดาวเทียมบักใหญ่
ครับมันรถจนเหยียบ
ธงหมอลำนะแม่จักเอียงอีหย่า
ร่างตัวยาแล้วกินไปหาหมอมา
มึงบ่ได้ไปหาผู้ชายทางใดบ่เดี๋ยวนี้นะ
ผมไม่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 ใช่จะพวกเขา
เออนั่งกัน
มีแต่ผัวเขาผัวเขาก็ยากวะเอา
นั่งเลยเนาะตกลง
แม่มันเพิ่นบ่มักได้แม่ผัวเขานะแม่
เอาเบิร์ด
รถแล่นแห้งไว้นะ
เอา เอาเบิดจ้ะ
ได้กินอย่าบ่
นั่งข้างนอก
กับโบได้เกณฑ์กันเลย
โอ้ยอีตนมึงเด้
เต็มรถ
บ่ได้อยู่ได้กิน
กระโสดได้จ่อยด้วย
เลยครับ
กูก็ว่าอะไร
ย่างกัน
กูก็ดีป้าอะไร
เห็นอะไร
บ่าวดอกพอได้
มันเกี่ยวเองนะ
บ่าวดอกเก็บไว้ใส่
โดยไปดีแล้ว
บอกมันกูอัดเสียงไปอยู่กับโทรศัพท์มันแบตแต่มันสิว่า
ผมมันยาวเด้อพี่น้องเอ้ย
ยาตามเวลาหมอสั่ง
เดี๋ยวมันเกิดบาปไปตาขีด
แรกเลย
โอ้ยบ่เห็นซ้ำที่จริงกับ
บ้านรุ่นนี้บ้านนี้รุ่นนี้
อย่าท่าย
มันเอาแต่
มึงคือบ่แต่งหน้าแต่งตานี่เอ้าบอกแต่มันหนูก็ยังบ่ได้แต่งพุ่นเอ้า
นี่คลินิกตาแดง
หนู กล้องคือมามัวแท้ หนูก็ยังบ่ได้แต่งเลยพี่น้องเอ้ย ว่าแต่มันหนูก็บ่ได้แต่งคือกันนั่นแหละ
ยังกับผมสีฟ้าบ่
บักทอมกับบักมานี่ด้วยนะ
ผมกระสีผ้าบ่
เขาเนาะนะ
อืม
แล้วแล้วบ่ได้เอกเบิ่งกำนะได้ทับยา
พร้อมน้องเบาทิ้งนะบ่
พวกเข้าอย่างว่า
เออแม่
ฮะ
น้องเบาทิ้งนะแม่
เออ
มันจะบอกเลย
ว่า
อืม
เออ
จับแล้วมันรันอุบ
ว้ายขาดอยู่อันนี้ก็ได้อื้อ
บ่ก็เข้ากับพอซ้อน
โดย
จับมันดูมันกระลุกลงเลยนะ
แม่
แม่ไปจับเบิ่งดู
จับเอามาอีกเอาลูกสาวคนหนึ่งไปคม
เป็นหยัง
มาจับเบิ่งแล้วมันลุกขึ้นลุกลงหัวเข่าแล้วนี่มันกระโดดจับปลาหมึกเลยนะหมองนี่นะรันปดเลย
เขาเห็ดบาทเดียวลงเลยได้ป่ะ
โอ้ยมันก็เดี๋ยวยาท่าแล้วนี่ว่าไปดิ
บ่อนบ้าหัวเข่าแล้วแม่
เอา
บนบักบ้าอันนี้
เออแล้วจะเจ้าบ้าแตกบ่จักเจ้าบ้าแตก
มันหอมมันห่อนเขาเขาหอม
กับบ้าแตกไปแล้วแล้ว
โอ้
น้ำเลย
จอด
บ่ได้บ่ได้เร็ว
ยังเกาะ
บ้าแตกมันก็บ่ได้จอดแล้ว
บ่แม่นดอก
เจ็บระบาดนี่
อืม
ได้แนวนี้นะ
เอ้ยจะมันไข่เลยตอนนี้แน่ไปกินบอกไข่
อ้าวตะกี้เราบ่ได้เจ็บบ่
บ่
บ่ได้เสื้อหมอมาโฮมบ่แม่
นี่
เออ
แม่บ่หาเสื้อหมอมาโฮม
ไปไปบายเบิ่งมาลันกอบกอบเดี๋ยวนี้มันคากระดูกลั่น
โอ้
บ่ได้เอ็กซ์นะไปในหมอไปฉีดยา
ขอตีก็มี
บ่นี่นะเดี๋ยว
ไข่นะ
เฮ้ยจ่ายได้เงินจังหมื่นตัว
เอ้ยนะห้าพันเฮ้ยได้เวลาเฮ้ย
ได้จะได้ก็
บาท
ห้าพัน
สี่ห้าพัน
เสียพันก็ได้แต่ซื้อค่ะ
เวลาได้
เจ็บ
เบิร์ดและเสียพันไอ้เพื่อน
จ่อยได้ตั้งห้าพัน
บอกเขาอีนางแน่
พอได้ใส่อยู่
เบิร์ดและเสียพันมั้งนะ
นี่ว่าเขา
อย่าว่าเด้อมึงไปหาจ้างเขานะ
บ่
เขาใครลืม
จ้างโอมจ้างยังเบิร์ดอีกซะ
มันเบาบ่เหือดรถไถบ่ได้เบา
เขาว่าเท่าไรก็ว่าตามนั้น
เออรถไถตีนข้างหลังมันเหยียบขาเราเราตกลงจากรถน่ะ
หาเจ้าสิตายสิยามเอาไปซื้อผู้ชายกินเบิด
นอน
โดย
ลูกทอดไปจับเบิ่งนะโอ้ย
เออ
ได้อีกกันเนาะ
ว่าว่าสิเจ็บก็บ่ยากโอ้ลง
คอยจับ
ไปนี่ฟื้นไปได้ก่อน
แม่มันบ้าหัวเข่าแม่
บ่กลับที่ไปต่ออีกโจ้ส่วนน้องขามเพิ่นเจ็บแม่เพิ่นอวยกลับ
โน่นนี่
กูข่าวญาติบ้าแตกมันเป็นบ้าบ้านี่นะ
เออ
เออยังว่าจับแล้วบอก
บางบ้ารูดบ่จัก
ยันเนียน
ก็เกิด
นั่นน่ะ
น่ะ
มันเป็นบางอยู่นะ
มักบ้ารุดแม่
ญาติบ้ารู้บ่จักเป็นเบิ่งบะเบิ่งบะอยู่นะ
จักแล้วบ่ได้เอ็กไปยังมีแต่ฉีดยาได้เลือดซื่อเลย
เออมึงกูหูเบิ่งได้ลอง
เดี๋ยวเราไปเบิ่งดูให้
นี่มันไข่
เอวแล้วหัวเข่าและรถเหยียบตัวเข่า
ต้องบ่ได้แล้วตัวนี้เจ็บ
เออ
บ้านเรารุด
เนาะยายบอกบ้ารูดนี่นะมันโน่ดกกมาทางนี้กับพะโน่ว่าพี่ตัวนี้ต้องได้บ่
ย่างดิ
โอ้ยนะ
อีแม่รุดอะไร
มันรุดมาทางนี้
มันเหยียบมันแนวนี้เลย
เออ
เราผับ
ห่านภูเขาเอาแต่เช้าบนภูเขาว่าจะบอกบ้ารูดมันเบิ่ม
นึบนึบ
เนาะ
มันตอดอยู่
เออตะกี้น่ะบ่เจ็บมันบ่
บ่แล้วมัน
มาก่อนนี่เอาย่างไปถ่ายเบาหนึ่งเด้
เออภูเขาว่าเจ้าว่ารุดว่าแต่เช้า
อ้าว
มันโน
เจ็บเนาะ
เป็นโหกมาเลย
จ่อยเว้ย
นี่นี่
มันเป็นน้องออกมามันหยงเนาะ
หวานน้ำดีไปลงให้
โอ้ย
นะเป็นหูกอันนั้นเลยหูว่าหมักบ้าเลยค่ะ
มาย่างบ่ได้อีกนะพ่อเนาะโอ้ยเป็นเด้
ทีดามันโยนมาพี่ก็ก็จะว่าบอกบ้ารุดนั่นนี่มันจะเป็นน้องๆว่านี่มันมันโนมาพี่
โดย
เออแต่มันบ้ามันโนมาพี่อย่าบอกบ้ารุดมาพี่มันเดียมันรุดของอีปวันหลังปุ๊บ
ก็จะคล้องแล้วจับเบิ่งจับเบิ่งขานั่นก็มาแล่เบิ่งขานี้
บ่เลยทางนี้ก็หัก
อ่า
เป็นนะ
อ่า
มันแม่นอันเดียวกันอยู่บ่แหละ
แย่ได้จะลูกได้ตะกร้าบ่
อันเดียวกันน่ะนี่
อืม
อันนี้มันมีช่องนี่
เออนั่นนั่น
นี่นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้
มันมีสองผู
นี่
ว่าแม่นมันแตกมอสนา
นั่นแหละจ้ะ
ตัวนี้
ภูเขาว่ามันเคยเศร้าภูเขาบ่ยอมว่านั่นแหละจ้ะย้ำอีกแล้วยังไง
นี่นั่นแหละ
ภูเขาว่าเจ้าของบ้านแต่แต่ขามันที่เป็นโนมาพี่
นี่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 มันจะเป็นมันเป็นหวาน
มันหยาเอาอะไรมัน
มันหยะบ่เขา
บ่ได้หยาของเฮาสิหยา
บ่ได้ยากไอ้ของเฮา
ก็บ่นี้ก็บ่ได้
อะไรมันหยาเออ
มันตัวนี้พันยาก
เอออัน
อันนี้เนี่ยนี่นี่นี่มันเป็นผักดูนี่
เราถกเดี๋ยวคะเราถกเขาหลดได้
เดี๋ยวมัน
ตะกร้าอันนั้นได้ลูกจอกคือเรื่องแม่นขาดคือบ่ลงมา
แล้วคักบาด
ได้เห็นหน้าได้แบบ
เฮ็ด
เอา
ได้แล้วสิย่างบ่ได้เลยแฮปปี้
เขาเขาบอกบ้าเตะระยะบ่ได้เลยได้พอ
บ้า
บ้านี่นั้นมันบอกว่าเตะ
มันเปล่าไปแล้วว่า
มันตั้งเกต
จับก่อนนี่
อันนี้มันไข่มันตัวนี้นะ
เออรถไฟเลยว่าเป็นวักนี่
เวลาจะเอาลงพัด
แม่มียาดมอยู่แม่มียาดมอยู่
อย่าดม
โดยขอบคุณค่ะ
เหยียบ
ลุกขึ้นแล้ววิ่งวิ่งหนึ่งนี่
พยายามมันเล่า
เออเอาขึ้นแบบนี้จะสิได้จับเบิ่ง
อืมอย่าดมแม่ข่อย ขอบคุณค่ะ
มันไข่ทั้งลูก
รู้สึกลุกขึ้นมาแล้ววิ่งวิ่งอยู่เดี๋ยว
คะแนนว่าที่นั่นแข้งนั่นเจ้าหักก็บ่จะ
เออนี่ฝนตกมันมีน้ำโป่งจึงลืงเกงเลงน้ำกัดน้ำเข็บขอบข้างนะอะไรกันมันผัดอ่อนนี่ดินคันว่าดินฝนบ่ตกจักเทื่อหนูอ่ะ
ล่าสุดพี่น้องเอาเป็นลายตายอีกแล้ว
อืม
อย่าประมาทเนอะ ว่าจะให้เขาตัดเครื่องเนี่ย
เนาะ อืมแม่กับพ่วงไว้กินข้าวแล้วว่าสิลงว่ะ ปด อืม ไม่เทศว่ามาเทศพ่อรถไทยเย็นของลิ้วมาผีซะ
เอาเอาเอาหัววัดหัววัดมันบ่เชิงมอน
โอ้ยบ่เชิงมอยามลงอีก
ค่อย
โอ้ย
เอามือทำไว้บ่อย
<laughs>
มาแกกินกาแฟเลยพี่น้อง
มาก็คืออยากตกแล้วคน
โอ้ยยังบ่ได้มันสินอนบ่ได้
เพื่อนสาว
เนาะ
เนาะอากาศเย็น
มันเป็นบาดเก่ามันสิเจ็บ
ย่างที่นี่แล้วบ่คืน
นอนอยู่ลุ่มนี่เด้อน
อนนี่แหละคันอากาศเย็น
เจ้าหน้าเพิ่นจะเข้าห้องน้ำมันสิยากนะ
แม่สิหามานี่มานอนอยู่นี่เอายาจูดก่อน
นำกันอยู่นี่
นอนอยู่นี่แหละจอย
จอยมาเด้ออยู่แรงเลย
เพื่อนเชียวมึงไงได้จอย
อืม
เชียวยิบ
นอนเป็นหมูเสี่ยวนะจ้อยแมลงนั่น
แต่บ้าก็มันเถอะผู้ชายบ่ได้ดอก
มึงไปเผาผู้ชายทางใดเดี๋ยวนี้นะ
ไปชูมือ
บอกสอน
ไปเผาทางไหน
บ่แม่นคือได้ครับ
ฮะ
คุณยา
มึงไปเผาชายทางใดเพื่อนเดี๋ยวนี้
เออ
ฮะ
ไปเผาทางใดเฮ้ยชูมือ
เดี๋ยวกูไปเกลียเขาเฮ้ย
บ่เราจะไปเผาผู้ชาย
ไปเผามาซื่อบ่ได้อยู่ในกิน
สองหน่วยหน่วยตั้งอยู่หันไปเรื่องแบบนี้
ไปเผาก็ไปเผาพัวเขาให้มันจะได้อยู่ได้กิน
โดย
กิน
ครับ
เออ
เยอะเมื่อคืนกูขี่รถเข้ามานะฮอดอัน
ป้าบอกพี่กัด
หามา
ล่าง ล่างเลย
ไปกับกลาง
งานหมู่บ้าน
เอาขึ้นเอาลงแข่งขานะ
ไปทำการทำ
มือใดมือใดแม่มีงานดีแม่ชวนมันไปนี่
อืม
พดงาน
ว่าวันที่สิบสองใช่ป่ะ
แม่อยู่ซื่อๆ
<laughs>
เอามือเคี้ยว
เด้งานอยู่พุ่งเด้เดือนเป็นเดือนสองสาม
มึงเป็นงานอยู่คนเดียวดิ
ฮะ
เป็นงานอยู่ในห้องผม
เออ
มึงลงไปเห็นหยัง
บ่
ไปนอกได้ได้เดินไป
เออมึงไปลงลงไปนอนอยู่คนเดือนไปแหละ
เออเทศภาพนั่งไปเลย
เออ
ถ้าขึ้นมาเมื่อวาน
ถ้าก็ขึ้นมาบ้านนี้
แม่
เออ
แม่ไปเสือบ่เดือนไปยังหากระเกียบไฟใส่เด็กแล้ว
เออเกี่ยวกับแสดงมึงก็ลงอยู่เนาะ
เออเดี๋ยวแสลงขึ้นมา
เดือนปลายว่าซั่นบ่แม่นสี่หามื้อแม่มันลงไปนี่ไอ้ก็ลงไปนี่
โตเด้ไป
มีปัญหาสรุปแล้วของ
เจอประแกงเทศแสดงมือหนึ่งมาไป
อืม
จะมีการสิเป็น
จักมัน คนจักความแม่ก็นอน
ยาก ยากยากก็ได้ต้องได้ ประคอง
บ่ย้านดอก ว่าเฮือนตัวเองนอนก็สิย้านหยังอยู่ดอกกลางคืนก็จึงมาจึงออกมานอนนี้ลูกหลาน
อืม ย่านเนาะ
เฮือนเจ้าของสิย้านหยังนอนกลางคืนก็
บ่ย่านแหละผู้เดียวก็ยังนอนได้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวนอนได้
อืม
เฮือนเจ้าของสิย้าน นอนเถียงนายังเป็นตาย้านกว่า
อืม
เพิ่นว่าฟังฟังสิถามนี่เถียงนากับภาษาภาษาสิเหลืออันใด
เอาแปลได้ภาษาเนาะ
ให้นอนนั่นเด้อ
บ้านฮ้างเขา
เออให้นอนนะสินอนเตียงหน้านี่แหล้ว
ว้ายหนักพิษพอ เถียงนาน่ะพิษเพิ่นว่า มันเป็นตาย้านผีหลอกคันนอนเถียงนาเพื่อซ่า
บ่
นอนบนห้าง
แล้วบ่ได้หลอก
อ่ามา
นอนบนห้างกับนอนที่ประชาเอาอันใด
มานั่น
อืม
ขอยก็นอนที่ประชาแล้วขอย
คันนอนปราสาทแล้วมันอุ่นเขาว่ามีแต่หมู่แซวแซว
โอ้ย
ปราสาทนั่น
มาเอาไปมาเอาไป
อาจจะไปว่าได้แหละ
คันนอนเถียงนานอนบ้านห้างแล้วผีหลอกเขาว่า
มันรอ
อัน อัน แม่พี่ว่าไอ้พังแม่ไปนอนที่ปราสาทนะ ไปนอนที่ปราสาทนั่นข้างหัวโพน เออตะกี้ไปนอนตะบินไปนอน
เป็นไดล่ะบัดนี้
โอ้เราโอ้มา
คุ้มเขาเด้
อ้าว
นอนคุ้มเขาแล้วบัดนี้
มาเลย
อ้าวพี่น้องไปฟังต่อ
อันนอนดึกที่คือนอนหลับแล้วไปย่องสองตีนนี่หยก
<laughs> เขาไปนอนทับเขาเราเว้าแล้วก็ดี
เดี๋ยวนี้เราต้องเอาเพิ่นบ่
ไปนอนทับเฮือนเขาเจ้า
ย่อง นอนสองตีน สองตีนหยกแม่พี่ว่าไอ้พังดอก
เออ
แล้วยับไปบัดนี้ ไปนอนบัดนี้ยับไปไปนอนเขาหัวโพนบัดนี้
เออ
นอนโพนสิสลับงูเห่าห้าวคานเขาป่า แล่เริ่มบ่ได้นอนเลย เดี๋ยวจะพี่บ้านห้างนะเออพี่ภาษานะ
อะไรเอิ้นว่าเพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นโตผีเพิ่นเฮ็ดเป็นแนวอื่นให้เห็น
เออ
คันสิแลบลิ้นปิ้นคางนั่นเด้อ
แต่อัน และอันผู้อันบัดนี้ครู่บาผู้พาไปนอนน่ะก็จนเป็นบ้า
เออ
มันพี่เพจไปเฮ็ดกับเรานั่นแหละ
นั่นแหละ
พาไม่ออกแล่นแล้วเป็นบ้าเลยแม่พี่ว่าไอ้
ผีเปรตเพิ่น
นอนภาษา
ฟัง
เถียงผีภาษาบ่
แม่พี่นี่ดอก
อืม
เขา
แม่พี่ว่าคือว่าข้านี่ว่าไอ้ฟัง
ฮะ
เขาไป
แล้วอะ
ฆ่าคน
เออ
โอเค พี่น้องเอ้ยเก็บบรรยากาศส่ำนี้ฝากเป็น
แขกมานอนเฮือน
เออ
กำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
คันว่าเขาปราสาทแหล้วเนาะ
ไปนอนบ้านเขาว่า บ่มันเปาะ
อืม
บางคนมานอนเถียงนา
เปาะนางไปบ่เฮ้ยเปาะนาง
เออ
เปาะอยู่ใช้ดงน้อยตัวนั้นแหละอยู่พูนว่ะ
เออ
เราไปเปาะนางแล้วไปถือเขี้ยว
เออก็ใหญ่ได้เราเว้าอยู่ทางสุพรรณ
เบิ่งแล้วก็
เออ
มีหยัง เขากับมาถามเขา
โอ้ยสองมือ
ไม่แล้วก็ถามกันได้บ่เฮ้ยได้ว่ะ
อ่า
ตัวทึกหรือตัวแม่ว่ะตัวทึกทึกบักใหญ่ว่ะ
อืม
โอ้ยเราว่าคิดไปเชียวกูแล้วเราไปกินแล้ว
อืม
ฮะ
บัดเมื่อหอบว่าเช้ามาแล้วก็ลงไปเมื่อไปคุกเขียวอยู่บ้านหา แข็งเกเร
เออ
บ่มันหากินแล้วบ้านหา
ผีน่ะเห็นคนน่ะเป็นงัวเถิกใดพ่อใหญ่เราเว้าไปนอนอยู่เถียง
เออ
บ้านห้างบ่
อืมบ้านหา
บ้านห้างกับปราสาทแล้วอันเสี่ยวกันอีกกันผู้หนึงน่ะไปนอนปราสาท
โอเคเป็นบรรยากาศส่ำนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
เสี่ยวอีกผู้หนึงน่ะย้านผีหลอกไปนอนบ้านห้างบ้านห้างแล้วผีบีบคอตาย
ไปเบิ่งกันว่าเฮ้ย